หรือลิซ่าจะโป๊ะแตกหลังเคสมือถือเป็นตัวอักษรย่อเฟเดริก อาร์โน แม้จะมีข่าวลือปรากฏตัวกันสองต่อสองและอยู่ด้วยกันบ่อยครั้งแต่ลิซ่าและลิซ่ามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK กับเฟเดริก อาร์โนทายาทจากตระกูลมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยอันดับต้นๆของโลกก็ไม่เคยออกมายอมรับในความสัมพันธ์ ล่าสุดดูเหมือนเจ้าตัวจะโป๊ะแตกเพราะใช้เคสมือถือเป็นตัวอักษรย่อที่ดูยังไงก็น่าจะมาจากชื่อของเฟเดริก อาร์โน ลิซ่า BLACKPINK ที่ตอนนี้แทบจะปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสและเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตการกุศล Princess John ที่ฝรั่งเศสไปเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพหลังเวทีที่เธอถ่ายร่วมกับบรรดาแดนเซอร์เอาไว้โดยในอินสตาแกรมของเจ้าตัวได้มีการตัดส่วนที่เป็นด้านหลังเคสมือถือทำให้ไม่เห็นภาพแบบเต็มๆแต่ทางแดนเซอร์ก็ไม่ได้ทันได้สังเกตได้โพสต์ภาพมุมกว้างในช่วงเวลาเดียวกันเลยได้เห็นว่าที่ด้านหลังเคสโทรศัพท์มือถือของลิซ่ามีตัวอักษร เอฟ เอ ปรากฏอยู่อย่างชัดเจน ซึ่งงานนี้ทุกคนต่างพากันคาดเดาไปในทิศทางเดียวกันว่า เอฟ เอ ไม่ใช่ตัวย่อของใครอื่นนอกจากชื่อและนามสกุลของเฟเดริก อาร์โน ก่อนหน้านี้ไม่นานก็มีข่าวลือว่าลิซ่าควงเฟเดริกไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยก่อนจะขึ้นรถคันเดียวกันออกไป นอกจากนั้นยังลืออีกว่าลิซ่าได้ย้ายมาปักหลักที่ฝรั่งเศสเพื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับเฟเดริก อาร์โนที่คาดว่าเป็นแฟนหนุ่มของเธอด้วย ข่าวความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม หลังจากมีคนเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันขณะกินมื้อกลางวันที่ร้านอาหารนอกจากนั้นเฟเดริกที่เป็นทายาทและผู้บริหารนาฬิกาหรูแท็กฮอยเออร์ก็ยังใส่นาฬิกาหน้าปัดสีชมพูที่ออกมาใหม่ในช่วงที่มีข่าวเรื่องความสัมพันธ์กับลิซ่าขณะที่เคสโทรศัพท์มือถือของเขาก็มีการปกปิดเอาไว้ด้วยสติกเกอร์รูปหัวใจที่คาดว่าใช้ตัวอักษร แอล เอ็ม ตัวอักษรย่อของลลิสามโนบาล นอกจากนั้นลิซ่ายังได้ไปพักผ่อนตากอากาศที่กรีซพร้อมกับสมาชิกครอบครัวของฝ่ายชายด้วยที่ถึงแม้จะไม่มีภาพถ่ายร่วมกันแต่ต่างโพสต์ในสถานที่เดียวกันและช่วงเวลาใกล้เคียงกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ